หมุดหมายของเด็กอายุ 18 เดือน ที่ดี คืออะไรนะ สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงหมุดหมายที่สำคัญนะครับ หรือว่า จะบอกว่าแผนก็ได้นะ มันคือแผนพัฒนาการเด็กอายุ 18 เดือนนะครับ Important Milestones Your Child by 18 Months อันนี้เป็นหมุดหมายที่ CDC นะครับ Centers for Disease Control and Prevention ซึ่งเป็นหน่วยงาน กลางของประเทศสหรัฐนะฮะเขา ได้ทำขึ้นมานะครับเพื่อเป็น guideline สำหรับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็คุณครูนะฮะเพื่อที่จะดูว่าโอเค เด็กที่อายุประมาณขวบครึ่งนะ 18 เดือนเนี่ย ควรจะทำอะไรได้บ้าง นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ Your child at 18 months นะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะต้องเกิดจากการสังเกตนะฮะเขาบอกว่า don't wait อย่ารอนะ acting early can make a real difference การที่เราสังเกตแต่เนิ่นๆ เนิ่นๆเนี่ยขออภัยนะ มันจะเป็นการช่วยให้เราเข้าใจพัฒนาการหรือว่าแผนพัฒนาการของน้องได้นะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดีนะก็คือยิ่งสังเกตเร็วได้ยิ่งดีนะฮะถ้าเกิดว่าเราสังเกตย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆเนี่ย จริงๆ สามารถสังเกตตั้งแต่2ขวบ2เดือนโทษที2เดือนได้เลยนะ2เดือน 4 เดือน 6 เดือน แต่ว่า 18 เดือนหรือว่าขวบครึ่งเนี่ยมันกำลังเป็นจุดที่พัฒนาการเนี่ยมันจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ โอเค ทีนี้อย่างแรกเลยเราจะมาดูนะครับเรื่องของ movement physical development milestones นะแผนพัฒนาการหรือว่าหมุดหมายสำคัญ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับเรื่อง physical เรื่อง การใช้ การเคลื่อนที่นะฮะเรื่องของที่เราสามารถเห็นได้นะครับ เรื่องที่1นะ walks without holding on to anyone or anything สามารถเดินโดยที่ไม่ต้องจับใครไม่ต้องมีใครมาช่วยพยุงเดินได้นะ ขวบครึ่งนี้ต้องเดินได้แล้วนะครับก็คือเดินได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาช่วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องมีปัญหาเรื่องของการเดินนะครับอาจจะมีพฤติกรรมการเดินเขย่งนะครับหรือว่า ไม่สามารถเดินได้อย่าง มั่นคงนะอันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เราสามารถสังเกตได้นั่นเองนะครับถัดมาฮะ scribbles scribble ก็คือการขีดเขียน หรือว่าการเขี่ยไก่เขี่ยการเขียนที่ ไม่ได้ต้อง วาดรูปสวยหรืออะไรแบบนี้ก็คือแค่สามารถ หยิบจับสีหรือดินสอปากกาอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ขีดขีดเขียนเขียนได้นะครับอาจจะไม่ต้องเป็นตัวอะไรเลยนะอาจจะแค่เป็นขีดเขียนเป็นวงกลมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยคือ scribbles นะครับถัดมาฮะ drinks from a cup without a lid and may spill sometimes ก็คือดื่มน้ำจากแก้วหรือนมจากแก้วก็ได้นะครับ without a lid ก็คือโดยไม่ต้องมีฝาปิดนะฮะ ก็คือดื่มน้ำจากแก้วปกตินะได้ โดยที่บางทีอาจจะหกบ้างนะ may spill spill แปลว่าหกนะครับ ถัดมา feeds herself with her fingers สามารถหยิบจับของกิน แล้วก็เอามาป้อนตัวเองได้ด้วยการใช้นิ้วนะครับ ก็คือหยิบของกินใช้มือหยิบของกินได้นะ tries to use a spoon ลองพยายามใช้ช้อนนะครับ โดยการกินข้าวหรือกินอาหารนะก็อาจจะกินไม่ได้100%หกบ้าง เลอะบ้าง แต่ try นะ try ก็คือพยายามนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว ถัดมาฮะ climbs on and off a couch or chair without help couch ก็คือโซฟาปีนขึ้นปีนลงโซฟาได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีคนมาช่วยเหลือนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะสรุปว่าจากการเคลื่อนไหวเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่สังเกตได้ที่บ้านนะครับ ตั้งแต่น้องอายุได้ขวบครึ่งเนี่ยก็คือควรจะทำได้แล้วปีนขึ้นลงโซฟา พยายามทานอาหารด้วยการใช้ช้อนได้บ้างนะฮะหยิบใช้นิ้วมือกินอาหารได้นะดื่มนม ดื่มน้ำโดยไม่ต้องใช้ขวดนะก็คือใช้แก้ว ขีดเขียนได้เดินได้นะครับ ถัดมาฮะอันนี้เป็นเรื่องของสังคมนะครับ social แล้วก็ emotional ด้วยนะครับ emotion ก็คือเรื่องของอารมณ์นะอารมณ์สังคม มีเรื่องอะไรที่ควรจะทำได้บ้างนะครับ ในอายุขวบครึ่งนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ moves away from you but looks to make sure you're close by อย่างแรกก็คือว่าเด็กในเด็กเนี่ยก็คือไม่ชอบที่จะไปคนเดียวอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาควรจะสามารถเดินออกห่างจากผู้ปกครอง หรือคุณครูได้นะครับ โดยที่คุณครูยังสามารถอยู่ในระยะที่มองเห็นนะฮะก็คือยังอยู่ใกล้ แต่ว่าก็คือไม่ต้องอยู่ติดไม่ต้องคอยดูแลตลอดเวลานะแต่ว่าเดินออกห่างได้นะครับ ถัดมาฮะ points to show you something interesting อันนี้สำคัญนะก็คือการชี้นะฮะเด็กสามารถชี้ได้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าอะไรที่น่าสนใจ อุ้ยคุณแม่ดูนู่นสิ แล้วก็ชี้นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นน้องอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้นะน้องอาจจะพูดว่าอ่ะดูดูนะนกนกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ชี้ด้วยนะครับ ถัดมาฮะ puts hands out for you to wash them เวลาล้างมือน้องมีอาการหรือว่าลักษณะที่จะต้องการสื่อสารว่าอยากจะล้างมือโดยการยกมือขึ้นมาให้เราช่วยล้างอาจจะเป็นอย่างอื่นด้วยก็ได้นะ อย่างสมมติว่าถ้าล้างจักแร้อย่างเงี้ยก็เอาแขนขึ้นซิลูกเนี่ยแล้วก็น้องก็ยกแขนขึ้นเพื่อให้เราล้างจักแร้อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นได้นะครับ ถัดมาฮะ looks at a few pages in a book with you เวลาอ่านนิทานให้ฟังเปิดหนังสือเนี่ยเด็กไม่ต้องดูทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องดูแบบโอ้โหทุกหน้า แต่ว่าดูบ้างนะครับ ก็คือ few pages ดูเป็นบางหน้านะครับ ในระหว่างที่อ่านหนังสือให้ฟังหรือว่าเปิดหนังสือให้ดูนะครับ ถัดมา helps you dress him by pushing arm through sleeve or lifting up foot เวลาแต่งตัวเขามี การช่วยเราในการแต่งตัวด้วยตัวเองหรือเปล่า อย่างเช่น อ่ะเอามือใส่ตรงนี้ เอาแขนยกขึ้นเอาขายกขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะก็คือ มีการเริ่มมีการช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการสื่อสารนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญในเด็กพิเศษนะฮะ ถ้าเกิดว่าในอายุขวบครึ่งแล้วเนี่ยไม่สามารถ ทำ เรื่องแบบนี้นะที่เราสามารถสังเกตได้นะครับ ก็อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วละว่าน้องอาจจะมีสเปกตรัมหรือว่าเป็น ASD นะครับ เป็น Autism Spectrum Disorder หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะถัดมาในเรื่องของภาษา <coughs> แล้วก็การสื่อสารโดยตรงนะครับ tries to say three or more words besides mama or dada mama ก็คือคุณแม่นะ dada ก็คือป๊าป๊าคุณพ่อนะฮะ นอกจากป๊าป๊ามามาแล้วควรจะพูดคำอื่นได้บ้าง กิน รอ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็คือจะต้องมีประมาณ 2-3 คำละที่เริ่มพูดได้ที่ไม่ใช่ป๊าป๊ามามานะ มาอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นคำเล็กๆสั้นๆนะครับ ถัดมาฮะ follows one step directions without any gestures like giving you the toy when you say give it to me นะ ก็คือการทำตาม gesture หรือทำตาม cue นะ cue ไม่ใช่แบบไปเข้าคิวนะ หมายถึง สมมุติว่ามี สัญญาณหรือว่ามีสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำเราก็จะเหมือนกับบอกเขาด้วยคำสั่งหรือด้วยการพูดหรือว่าด้วยการ เหมือนกับบอกเป็นนัยๆนะใช้สัญลักษณ์ในการสื่อสารบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ของเล่นเขาเราอาจจะยื่นมือออกมา แล้วก็แบมือเนี่ยแบบนี้เป็น cue นะครับ อาจจะไม่ต้องพูดว่า give it to me หรือว่าเอามาขอหรืออย่างเงี้ยไม่ต้องพูดก็ได้นะ แต่ว่าการสื่อสารแบบนี้เขาควรจะเข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารอะไรกับเขาอยู่นะครับเนี่ยก็คือเรื่องของ language แล้วก็ communication milestones นะครับ ถัดมาฮะ cognitive เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความคิดนะครับ เรื่องของตรรกะนะเรื่องของสติปัญญานะครับ learning thinking problem solving ทำอะไรได้บ้าง ข้อที่ 1 copies your doing chores like sweeping with a broom การที่สามารถเลียนแบบ กิจกรรมหรือว่าอาการท่าทางของผู้อื่นได้ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ cognitive นะครับต้องใช้ความคิดนะต้องใช้ ความฉลาดสติปัญญานะครับ ว่าเขาจะสามารถเลียนแบบนะครับ ได้คือการที่เราสอนเขาเนี่ย มันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือเขาสามารถสังเกต แล้วก็ copy แล้วก็ทำตามเราได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะดีมากเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถัดมา plays with toys in a simple way like pushing a toy car อันนี้ก็คือ การเล่นของเล่นนะครับ ก็คือสามารถเล่นของเล่น โดย เหมือนกับว่าเขาดูแล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยรถเนี่ยมันจะต้องแล่นแบบนี้นะ มันมีล้อเนี่ยมันก็จะ นะ สามารถเล่นแบบนี้ได้อะไรแบบเนี้ยนะฮะก็คือ เป็นสัญญาณที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ที่เหลือนะครับก็คือเป็นเรื่องของการ ช่วยเหลือนะครับถ้าเกิดว่า เมื่อกี้เราดูกันไปแล้วนะครับว่า เราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแล้วเราจะช่วยเหลือนะครับให้น้องเนี่ยสามารถเรียนรู้เนี่ย แล้วก็เติบโตไปได้อย่างไรนะครับแล้วพบใหม่ในคราวหน้านะครับสวัสดีครับ